สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ พูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกนะคะจะเป็นอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขา 2 นะคะ จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ สำหรับช่องทางการติดตามหลักๆนะคะ จะมีอยู่ 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกเลยก็คือช่อง YouTube พูนเสมอแทรคเตอร์กับช่องทางที่ 2 จะเป็นเพจ Facebook รถไถมือ2พูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ยังไงกุ้งก็ฝากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ช่วยติดตามทั้ง 2 ช่องทางเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารหรือโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านนะคะ หรือว่ารถเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้านะคะ มารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ เพื่อให้ทุกท่านนะคะที่กำลัง มองหารถไถมือสองและกำลังเล็งร้านเราอยู่นะคะ แต่ว่าคิดว่าอยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางมานะคะ อยากจะซื้อออนไลน์นะคะ อยากให้ทุกท่านได้มั่นใจนะคะ ว่ารถตรงปกแน่นอนนะคะ รถก่อนการจัดส่งเป็นยังไงคะนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นคิวของรุ่น L4708DT นะคะ รถคันนี้จะจัดส่งที่ปราณบุรีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ไล่ดูนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นชุดติดตั้งใบดันใหม่นะคะ เป็นใบดันใหม่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบไฮดรอลิกทั้งระบบใหม่นะคะ แล้วก็ตัวยางหน้าเป็นยางเดิมนะคะ ยางตัวนี้ตัว กระทะนะคะทำสีใหม่นะคะ สวยเลยทีเดียวนะคะ แต่ส่วนตัวรถนะคะ ตัวนี้จะสีเดิมๆนะคะ สีตัวรถจะสีเดิมๆนะคะ ค่ะ รถคันนี้นะคะเราเปลี่ยนกรองเครื่อง กรองโซล่ากรองอากาศเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระดับของเหลวก่อนส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ห้องผู้โดยสาร สภาพสวยเลยนะคะ ตัวนี้ช่างเช็ดรถพร้อมส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ จองออนไลน์นะคะ ลูกค้าซื้อกับเรามาคันที่ 4 แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นลูกค้าประจำกันนะคะ ส่วนหลังคานะคะจะเป็นหลังคาใหม่นะคะ เราเปลี่ยนหลังคาใหม่ให้นะคะ เดี๋ยวไล่ดูไปนะคะ รถคันนี้เป็นคันที่ 4 แล้ว แล้วก็จะมีคันที่ 5 ตามมานะคะ เป็นรุ่น 36 ที่ลูกค้าจองนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวยางตัวนี้นะคะ ยางหลังก็จะเป็นยางเดิมนะคะ อยู่ที่ประมาณ 75-80% นะคะ ยังดีอยู่นะคะ ใช้ได้แบบประมาณใช้ได้หลายปีอะค่ะ แล้วก็ตัวกระทะนะคะ ทำสีใหม่ให้นะคะ ซุ้มล้อนะคะ ตัวไฟนะคะ ไฟเลี้ยว ไฟท้ายเป็นไฟเดิมนะคะ เรามาดูที่ท้ายรถกันนะคะ ท้ายรถเปลี่ยนแขนยกใหม่ให้นะคะ สีทำสีเทาบางๆให้นะคะ รถคันนี้นะคะได้ไปพร้อมผานพรวนนะคะ รุ่น DH246F Heavy Plus ของตราช้างนะคะ เป็นผาน 6 ใบนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะคะ เราทำสีใหม่ให้นะคะ แต่สภาพดีเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถค่อนข้างเดิมๆเลยนะคะยังสวยอยู่นะคะผานพรวนก็ยังสวยอยู่นะคะรถคันนี้นะคะ รถคันนี้ลูกค้าติดอุปกรณ์ทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะคะ เป็นผานพรวนตาช้างใบดันหน้าแล้วก็ตัดหญ้าของ LCS 1.4 เมตรนะคะ ด้านนี้นะคะยางก็เป็นยางเดิมล้อกระทะนะคะ เดิมๆหมดเลยนะคะ คันนี้นะคะมีการเช็คช่วงล่างให้แล้วนะคะแล้วก็เปลี่ยนซีลล้อหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ไล่ดูไปนะคะ ลูกค้าไล่ดูไปได้เลยนะคะ ค่อยๆไล่ดูนะคะลูกค้าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะสำหรับที่กำลังมองหารถไถมือสองแล้วสนใจรถร้านเราที่อยู่สาขาระยองหรือสาขาลำปางนะคะมั่นใจรถร้านเราได้เลยนะคะถ้าจะทำการจองออนไลน์นะคะอย่างเช่นลูกค้าท่านนี้นะคะซื้อไปแล้วนะคะคันนี้เป็นคันที่4แล้วนะคะ แล้วก็มีคันที่5จะจัดส่งเดือนหน้านะคะจองไว้แล้วนะคะค่ะ ค่ะตัวใบดันนะคะจะเป็นใบดันใหม่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะพี่น้องชาวอีสานนะคะหรือภาคกลางนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะวันนี้นะคะกุ้งก็เลย พามารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะว่าถ้าจองออนไลน์แล้วสภาพรถจะเป็นยังไงลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าเราจะมีรีวิวกุ้งจะพยายามรีวิวรถก่อนการจัดส่งเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ทราบว่ารถก่อนการจัดส่ง ทางเราเนี่ยจัดเก็บยังไงเรียบร้อยยังไงนะคะเพื่อให้เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าถ้าจะจองออนไลน์นะคะหรือว่าคลิปที่เราทำลงใน YouTube เนี่ย มันไม่เพียงพอต่อการตัดสินใจลูกค้าอยากจะให้ทำคลิปเพิ่มเติมติดต่อทางเราได้เลยนะคะเบอร์ 0634539224 หรือ Line ID 0634539224 นะคะกุ้งจะทำคลิปเพิ่มเติมให้เพื่อประกอบการตัดสินใจในการจองรถนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ กุ้งก็ขอกำลังใจนะคะลูกค้าทุกท่านนะคะในการกดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะที่จะทำการลงทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ